168 สกวาทีถามว่าท่านได้ทำความตกลงแล้วว่า มารดามีอยู่ และด้วยเหตุนั้นท่านจึงหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลบางคนซึ่งเดิมเป็นมารดาแล้วไม่เป็นมารดามีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลบางคนซึ่งเดิมเป็นบุคคลแล้วไม่เป็นบุคคลมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลบางคนซึ่งเดิมเป็นบิดาเป็นพี่น้องชายเป็นพี่น้องหญิงเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรเป็นคฤหัสถ์เป็นบรรพชิตเป็นเทวดาเป็นมนุษย์แล้วไม่เป็นมนุษย์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลบางคนซึ่งเดิมเป็นบุคคลแล้วไม่เป็นบุคคล มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 169 ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าบุคคลเป็นโสดาบันมีอยู่มิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าหากว่าบุคคลเป็นโสดาบันมีอยู่ด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่าข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า บุคคลเป็นสกทาคามีมีอยู่มิใช่หรือละถึง บุคคลเป็นอนาคามีมีอยู่ ละถึงบุคคลเป็นพระอรหันต์มีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระขีณาสพผู้อุภโตภาควิมุตติมีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระขีณาสพผู้ปัญญาวิมุตติมีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระอริยะผู้กายสักขีมีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระอริยะผู้ทิฏฐิปัตตะมีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระอริยะผู้ศรัทธาวิมุตติ หลุดพ้นเพราะเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนามีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระอริยะผู้ธรรมานุสารีมีอยู่ ละถึง บุคคลเป็นพระอริยะผู้สัทธานุสารีมีอยู่ มิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าบุคคลเป็นพระอริยะผู้สัทธานุสารีมีอยู่ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ